กันเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีวันอาสาฬหบูชานะคะ ที่ก่อเกิดขึ้นมาเพียงคำเป็นคำสอนของพระศาสดาสาวกของพระพุทธศาสนาได้เป็นผู้ริเริ่มก่อเกิดมาจากคำตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเผยแพร่เผื่อแผ่ให้กับบรรดาเรามนุษย์ได้มีวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมได้เรียนรู้และสร้างคุณงามความดีตามคำสอนที่ท่านได้ตรัสรู้มา เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าเจตนารมณ์ของพระศาสนาสอนให้เราต้องเป็นคนดีปฏิบัติดีคิดดีทำดีเหตุไฉนใหญ่เล่าจึงได้ไปเร่งเร้าและก็สร้างแต่ธุรกิจที่ เบียดเบียนซึ่งกันและกันอันนั้นนะคะคุณเรียกว่าการแสวงกำไรที่เป็นพิษแต่ถ้าแสวงกำไรแบบไม่มีกำไรเราได้ความอิ่มใจเราได้ความสุขใจ เติมพลังใจแล้วสิ่งหลายๆมันจะมาต่อบุญต่อกุศลโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ได้เรียกร้องขอความเห็นใจจากใครเช่นพระพุทธเจ้าท่านเดินไปใครเห็นด้วยท่านก็โปรดสัตว์ใครไม่เห็นด้วยท่านก็โปรดสัตว์ไม่ว่าจะดีหรือเลวท่านไม่เคยเลือกผู้ใดให้ ขาดการเรียนรู้แต่ท่านยินดีให้แสงสว่างทุกคนเสมอภาคซึ่งกันและกันล้วนแล้วแต่ว่าใครจะมองเห็นหรือมองออกเท่านั้นใครมองออกก็มีโอกาสได้เป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวยแต่ถ้าใครมองไม่ออกก็ยังจะอยู่กับกิเลสและก็จมกับปัญหานานาความทุกข์ของตัวเองต่อไป ถ้าคิดได้แล้วนะคะไม่ว่าท่านจะทำขนบประเพณีแบบใดจะใช้วิถีชีวิตเพื่อไปทำบุญตักบาตรใส่บุญทั้งหลายให้กับตัวเองแต่ไม่เคยเกลานิสัยไม่เคยปรับ ใจและก็ยังเบียดเบียนคนอื่นสิ่งที่คุณไปทำมันก็ไร้ค่าและไม่เกิดผลใดๆจากนี้ไปนะคะเจตนารมณ์ที่ชัดเจนของพระพุทธศาสนาให้คุณปฏิบัติจริงปฏิบัติธรรมปฏิบัติชอบไม่ใช่ไปทำแค่การกุศล PR และก็ Fake News แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นคนดีนะจ๊ะอันนี้แหละค่ะยุคดิจิตอลเขาไม่มักผลนะจะบอกให้ <laughs> วันนี้นะคะใครได้โอกาสไปทำบุญก็โชคดีของท่านแล้วค่ะ ทำบุญได้แค่ว่าพักใจพักเวลาแต่สิ่งสำคัญสาระนะคะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณไปวัดและก็ ใส่เสื้อทำบุญแต่งตัวสวยๆเดินโฉดฉายอยู่ที่หน้าวัดแล้วก็ไปถ่ายรูปเฟซว่าฉันทำบุญแล้วนะคะอันนี้ไม่ใช่นะจ๊ะแปลเจตนารมณ์ของพระพุทธศาสนาให้ถูกต้องด้วยนะจ๊ะเพราะตอนนี้มันกลายเป็นลักษณะการทำบุญแบบ PR ไม่ใช่การทำบุญแบบด้วย real time นะจ๊ะถ้า real time เขาต้องเอามาปฏิบัติด้วยและการปฏิบัตินะคะอย่าไปนินทากาเรเป็นเทน้ำนะคะคุณป้าเนี่ยเข้าวัดทีไรนะคะโอ้โหเมาแต่พระก็นั่งสวดต้องนั่งน่องดังตรงดังตรงดังไม่ได้ฟังพระสักนิดนึงเลยค่ะบางทีนะคะนั่งนินทาพระอีกโอ้โหกินข้าวมูมามโอ้ยพระอะไรเนี่ยนั่งไม่สำรวมเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่าเข้าวัดแบบที่มันเป็นแบบนี้นะจ๊ะเพราะหลายๆคนเป็นแบบนี้จริงๆค่ะหรือบางคนก็นกกระจอกแตกรังนะคะช่วงเวลาท่านเทศนาสอนสั่งนะคะไม่ว่าท่านจะขึ้นกันเทศเท่าไหร่นะคะโอ้โหบรรดาเหล่าสาวกทั้งหลายนะคะไปนั่งทำบุญก็จับกลุ่มจับก้อนเมาส์มอยกันเป็นเรื่องเป็นราวนะจ๊ะอันนี้ก็ผิดวิสัยของคนทำบุญนะจ๊ะ <laughs> ฝากไว้ด้วยและทำแล้วนะคะก็คือทำแล้วทำเลยนะจ๊ะไม่ใช่ทำแล้วผลกลับมากว่าเก่านะคะอันนี้นะคะจะเป็นเปรตเอาได้เด้ออันนี้แหละค่ะวิถีเปรตจะมาถ้าไม่ยากเป็นเปรตก็ปรับกลยุทธ์ใหม่นะจ๊ะเตือนภัยสังคมด้วย <laughs> ขออภัยนะคะที่พูดจริงพูดแรงแล้วก็ต้องบอกกันอย่างนี้คุณป้าก็ไม่เคยทำแบบนั้นนะคะแล้วก็ไม่เคยเบียดเบียนถึงกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคอนะคะ เพราะว่าการทำถ้าไปไม่สะดวกคุณป้าก็ไม่ได้ไปแต่คุณป้าก็ไม่ได้ละเลยต่อหน้าที่ของการสร้างความดีกรรมดีคุณป้าก็อยู่กับบ้านเฝ้ากับเรือนนะคะและไหว้พระอยู่ที่บ้านและที่สำคัญมีโอกาสก็ไปค่ะแสวงบุญในสิ่งที่เหมาะและควรและเหมาะสมแล้วก็พอดีงามไหมนะตามกาลเวลาเราไม่ได้บ้าคลั่งหรือว่าหมกมุ่นอันนี้แหละค่ะที่อันตรายถ้าเมื่อไหร่คุณบ้าคลั่งหมกมุ่นนะคะคุณก็ไม่แตกต่างอะไรกับพวกคลั่งลัทธิที่หลงตัวเองและก็อวยตัวเองเป็นผู้ทรงศีลเป็นผู้วิเศษเหนือพระพุทธศาสนานะคะวันนี้ก็ขออนุญาตเล่าแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ไปทำบุญทำทานกันตามอัธยาศัยนะจ๊ะจะไปปล่อยนกปล่อยปลาหรือว่าจะไปถ่ายเซลฟี่ตามวัดวานะคะเพราะทุกวันนี้สถานวัดวาก็ไม่แตกต่างอะไรกับสถานที่ท่องเที่ยวนะจ๊ะแต่ว่าคุณงามความดีก็ขอให้ไปฝึกปฏิบัติแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ใช้ให้มันตรงประโยชน์ก็พอแล้วค่ะสวัสดีนะคะวันนี้ป้านกทอล์กก็ขอเล่าแต่เพียงเท่านี้นะคะลาไปละจ้าสวัสดี